สถานีพัฒนาที่ดินหนองคายสำนักพัฒนาที่ดินเขต 8 นะครับขอไปครับสำนักพัฒนาที่ดินเขต 5 ก็ได้จัดฝึกอบรมหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านปีงบประมาณ 2559 เพื่อให้เป็นผู้ประสานไปยังเกษตรกรในหมู่บ้านของตนเองที่สนใจต่างๆนะครับของกรมพัฒนาที่ดินครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ดร.พัฒนธร กิรติรัฐวัฒน์ นายอำเภอท่าบ่อเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านปีงบประมาณ 2559 โดยสถานีพัฒนาที่ดินหนองคายสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้น นายสราวุฒิ สิริรักษ์นักวิชาการเกษตรชำนาญการหัวหน้าหน่วยพัฒนาที่ดินที่ 1 สถานีพัฒนาที่ดินหนองคายกล่าวว่า ทางสถานีพัฒนาที่ดินหนองคายได้จัดตั้งอาสาสมัครจากเกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆและให้ ชื่อว่าหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านขึ้นมาตั้งแต่ปี 2538 เพื่อทำหน้าที่ประสานงานด้านการพัฒนาที่ดินเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินทำหน้าที่ในแต่ละหมู่บ้านในการถ่ายทอดความรู้ด้านพัฒนาที่ดินให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ของตนเอง ในปีงบประมาณ 2559 นี้มีนโยบายและโครงการสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ดินและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคน จึงจำเป็นจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจกับหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านเพื่อเป็นผู้ประสานงานไปยังเกษตรกรในหมู่บ้านของตนเองที่สนใจต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินมีความเข้าใจบทบาทหน้าที่และภารกิจที่ตรงกันและให้โครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรในทุกหมู่บ้าน โดยมีหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายรวมทั้งหมด 100 คนเข้าร่วมฝึกอบรมครับ